ครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีวันนี้วันที่สี่เดือนเมษาวันนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้เดินทางมาพาณิชย์จังหวัดเพื่อที่จะมาสัมภาษณ์ท่านพาณิชย์จังหวัดเพราะว่าท่านได้รับ รางวัลเป็นครุฑทองคำ และก็เป็นสุทธิบัตร ข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปีหกหกนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปในชั้นบนพาณิชย์จังหวัดไปสัมภาษณ์ท่านหัวหน้าพาณิชย์จังหวัดด้วยกันเชิญติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีไปด้วยกันครับด้านบนพาณิชย์จังหวัดครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดี วันนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีวันที่สี่เดือนเมษาเราได้เดินทางมาที่พาณิชย์จังหวัดสุรินทร์เราทราบว่าวันนี้ กิจกรรมที่หัวหน้าท่านได้ทำ งานสองแผ่นดินแล้วก็เรื่องอบรมสุรินทร์เบสเราก็ได้ไปทำกิจกรรมให้ท่านหัวหน้าพาณิชย์จังหวัดวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ท่านพาณิชย์จังหวัดกิจกรรมที่ท่านได้รับโล่รับ เกียรติบัตร ของข้าราชการพลเรือนดีเด่นท่าน ใช้ความสามารถอย่างไรก็อย่างที่เราเล่าให้พี่น้องฟังก่อนแล้วเป็นไตเติ้ลหัวหน้าครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กิจกรรมที่หัวหน้าได้ทำแล้วก็หัวหน้าได้รับ โล่หรือเกียรติบัตรของข้าราชการพลเรือนดีเด่นหัวหน้าเชิญผ่านเพจคนสุรินทร์ทำดีได้เลยครับวันนี้
ค่ะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่เล็กนะคะแล้วก็ทีมงานนะคะ
ครับผมครับ ครับผม
ที่ได้เห็นความดีนะคะที่ทางพาณิชย์จังหวัดและทีมงานนะคะได้ทำมานะคะ
ครับผม
ในส่วนของวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะคะก็คือวันข้าราชการพลเรือนนะคะหนึ่งเมษายนของทุกปีนะคะก็จะมีการคัดเลือกข้าราชการดีเด่นประจำปีนะคะโดยแต่ละจังหวัดก็จะคัดเลือกนะคะ
ครับ ครับผม
คัดเลือกข้าราชการดีเด่นจำนวนสี่ สี่ท่านนะคะเพื่อได้รับเขาเรียกครุฑทองคำนะคะซึ่งพาณิชย์จังหวัดก็ก็เป็นหนึ่งนะคะในในหนึ่งในสี่นะคะที่ได้รับคัดเลือกให้ได้รับครุฑทองคำนะคะ
อู้ อือฮึ
ซึ่งได้รับมอบจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านพิจิตรบุญทันนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะที่เป็นรางวัลที่ปลาบปลื้มนะคะเป็นรางวัลที่พาณิชย์จังหวัดเองก็เขาเรียกว่าอะไรอยากได้มานานตั้งแต่รับราชการมาเนาะข้าราชการคนหนึ่งนะคะรับราชการมาก็อยากจะได้รางวัลที่เป็นเกียรติ
อืม
นะคะเป็นศักดิ์ศรีนะคะเพื่อประดับในเรื่องของการทำอ่าวงตระกูลทำดีแล้วก็อยากจะมีคลิกโล่หรือว่าเกียรติบัตรอะไรได้นะคะซึ่งซึ่งวันนี้ก็ได้ทำสำเร็จแล้วนะคะก็ขอขอบคุณท่าน
ครับ วงตระกูล ครับผม ครับ ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านพิจิตรบุญทันนะคะแล้วก็ หัวหน้าส่วนทุกท่านนะคะน้องๆที่อยู่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะคะที่ช่วยกันขับเคลื่อนงานนะคะซึ่งงานที่พี่เล็กพูดเมื่อกี้นี้มีงานสองงานใหญ่ๆที่พาณิชย์ทำนะคะก็คือเรื่องการพัฒนาแพลตฟอร์ม สุรินทร์เบส ดอท คอม
อือฮึ
หรือตลาดออนไลน์นะคะตลาดของดีเมืองสุรินทร์ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะท่านพิจิตรบุญทันนะคะได้มอบหมายพาณิชย์จังหวัดในเรื่องของการพัฒนาระบบนะคะซึ่งมีการพัฒนาตั้งแต่ปลายปี
อือฮึอือ
ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ จน หกสิบหก ได้เปิดตัวแถลงข่าวนะคะ พร้อมงานสานสัมพันธ์สองแผ่นดินนะคะ ซึ่งท่านพี่เล็กก็ร่วมในพิธีเปิดด้วยนะคะก็
ครับ ครับผมครับ
เปิดตัวมานะคะ แพลตฟอร์ม สุรินทร์เบส ดอท คอม ก็คือเอ่อมีสินค้าที่ขายโดยอบรมที่พี่เล็กพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยค่ะก็คืออบรมผู้ประกอบการนำสินค้าเข้าไปอยู่ในตลาดเนี่ย
ครับผม
ตอนนี้มีอยู่ประมาณ สามพัน กว่ารายการนะคะ
อือฮึ
มีมูลค่าการซื้อขายอยู่ทั้งสิ้น ตอนนี้ ยี่สิบเก้า ล้านแล้ว เกือบ สามสิบ ล้านแล้ว
ถ้าท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าพูดว่าเฮ้ยอย่าพูดดังเดี๋ยวสรรพากรตามเก็บ
<laughs> <laughs> แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ทีนี้มันมีบางบางส่วนสำหรับผู้ประกอบการที่มีรายได้เยอะๆ
ครับผมครับผม
ขายยอดขายเยอะๆ เขาก็ ยังไม่ได้ลงลงในระบบทั้งหมดนะคะอันนี้กระซิบกอดกระซิบบอกพี่เล็กว่าเขากลัวภาษีนะคะก็คือส่วนหนึ่งเขาซื้อขายนอกแพลตฟอร์มก็มีนะคะ
ครับผมครับผม ครับครับครับ ครับผมครับผม
ทีนี้ก็ แพลตฟอร์มเราเติบโตมานะคะ ก็มีคนเข้าเยี่ยมชมประมาณสักสองล้านห้า
อู้
แพลตฟอร์มแล้วนะคะ มีมูลค่าการซื้อขายอย่างที่เมื่อกี้นี้ก็ยี่สิบเก้าเกือบสามสิบล้านนะคะ
อือฮึอือฮึ
ก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ดีไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ประกอบการที่นำ เข้าสินค้าเข้ามาขายนะคะก็คือเป็นประโยชน์สำหรับคนสุรินทร์เป็นประโยชน์สำหรับกลุ่มเกษตรกรรายย่อย
ครับผม อือฮึ
กลุ่มโอท็อป กลุ่มสินค้าชุมชนนะคะ ที่สามารถนำสินค้าเข้ามาขายโดยไม่มีค่าวางขายนะคะ ไม่เหมือนแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ ซึ่งจะก็จะมีค่าธรรมเนียมนะคะ
อือฮึ
อันนี้ไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะ ก็ด้วยความกรุณาท่านผู้ว่านี่แหละนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็น ซี อี โอ ใหญ่ในเรื่องของการดูแลแพลตฟอร์มนี้ด้วยนะคะแล้วก็พาณิชย์ก็ขับเคลื่อนนะคะ
ครับผม
แล้วก็อีกงานหนึ่งก็คืองานสานสัมพันธ์สองแผ่นดินอย่างที่พี่เล็กพูดเมื่อกี้นี้นะคะ ก็มานะคะก็ทางพาณิชย์เองก็จัดงานสานสัมพันธ์สองแผ่นดินโดยจัดงานแสดงสินค้านะคะ
ครับผม
ซึ่งเป็นโดมแอร์นะคะ
โดมแอร์
สองร้อยคูหาเย็นไหมคะเย็นไหม
ครับผม เย็นสบาย ไม่ใช่เย็นสบายธรรมดาครับพี่น้องมาก็ยังบอกว่าโอ้
ค่ะค่ะ ค่ะ
ไม่ ไม่ไม่ค่อยจะมีกิจกรรมดีๆของพาณิชย์มาจัดอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ให้พี่น้องได้มาพบปะกัน
ค่ะ
มาแลกเปลี่ยนสินค้ามาซื้อมาขาย
ใช่ใช่ค่ะ
ก็เป็นพระคุณพาณิชย์จังหวัดอีกอย่างหนึ่งที่ให้พี่น้องสุรินทร์เราและพี่น้องสายสัมพันธ์สองแผ่นดิน
ค่ะ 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 อืมค่ะ
ได้มาแลกเปลี่ยนกัน
ค่ะค่ะ
ครับหัวหน้า
นอกนอกนั้นเอ่อก็คือสิ่งหนึ่งที่เราจัดงานสายสัมพันธ์สองแผ่นดินนะคะ ก็คือเป็นการสานความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนะคะ ซึ่งบ้านเราก็คือบ้านพี่เมืองน้องนะคะ
อือฮึ
ก็คือทางพาณิชย์เองก็เชิญผู้ประกอบการฝั่งทางกัมพูชามาทั้งหมดห้าจังหวัดนะคะ
ครับผมครับผม
เข้ามาขายด้วยนะคะแล้วก็เชิญผู้บริหารฝั่งกัมพูชามาด้วยห้าจังหวัด
ครับ ครับ
มาท่านก็มายกทีมมา
ฮะ
น่าจะร่วมๆประมาณสักเกือบแปดสิบนะคะ
น่าน่าจะขนาดนั้นนะได้ได้ได้
ที่พี่เล็กไปรับที่ด่านนะคะ
ก็แต่แต่แต่ละคณะเนี่ยเขาจะจะจัดมาเลยแต่ละจังหวัด
ค่ะ ค่ะ ใช่ห้าจังหวัดนะคะ
เพราะว่า ท่านผู้ว่าทางฝั่งกัมพูชาให้ท่านรองเบอร์หนึ่งมาทั้งหมด
อ่า มาทั้งหมดเลยนะคะค่ะแล้วก็เอาสินค้าดีของ
จัดมาเลย
เอ่อจังเอ่อประเทศกัมพูชามาด้วยนะคะก็คือห้าจังหวัดนะคะก็คือเป็นเป็นในเรื่องของเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนจังหวัดสุรินทร์ด้วยแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับทางฝั่งกัมพูชาด้วยนะคะแล้วก็เป็นการสานความสัมพันธ์ระหว่างสองแผ่นดินด้วยนะคะให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งโครงการใหญ่ๆนะคะก็พาณิชย์ก็จัดในช่วงปีงบประมาณที่ผ่านมานะคะก็ประสบผลสำเร็จนะคะแล้วก็
อือฮึ ครับ ครับ ครับผม ครับ
สุรินทร์เบส ดอท คอม ที่กำลังจะก้าวโตขึ้นเป็นแพลตฟอร์มขนาดใหญ่นะคะซึ่งซึ่งปัจจุบันนี้ในเรื่องของการ search คำว่าค้นหาเนาะสำหรับของ Google นะคะขออนุญาตพูดถึงแพลตฟอร์ม
โอเค
Google นะคะ
ครับผม
การ search คำว่า สุรินทร์เบส ดอท คอม ติดอันดับหนึ่งนะคะในเรื่องของคำค้นหานะคะแล้วก็ติดในเรื่องของสินค้าที่
อือฮึ
ต้องมาต้องมีอย่างเช่นสายมู
อือฮึ
สาย
ให้แต่คุณเข้าไปเถอะ
สายมูกับสายสายที่เป็นแบบของขลังนะคะต้องมาต้องมีนะคะก็คือเอ่อก็ต่อเนื่องจากที่ที่ต่อเนื่องจากงานที่ท่านผู้ว่าจะจัดเร็วๆนี้เหมือนกันนะคะก็ก็จะมีมูเตลูด้วยนะคะซึ่งจะจัด
ของขลัง มีมี อือฮึ
เจ็ด แปด เก้า ซึ่งขึ้นเขาสวายนะคะ
อือฮึ
สุรินทร์เบส ดอท คอม ก็จะไปร่วมขายด้วยนะคะแล้วก็งาน
อืม
สงกรานต์นะคะสิบ
อือฮึ
สามถึงสิบห้า ด้วยนะคะก็จะมี สุรินทร์เบส ดอท คอม เข้าไปร่วมจำหน่ายแล้วก็ร่วมออกบูธออกขายของด้วยนะคะสายมูเตลูที่อยู่ในสุรินทร์เบสนะคะ
ครับ
ก็มาขายที่เป็นออฟไลน์ด้วยนะคะที่บริเวณงานนะคะ
อือฮึ อือฮึ
งานใหญ่ๆ สุรินทร์เบส ดอท คอม ก็จะไปร่วมทุกงานนะคะแล้วก็เรียนท่านทางประชาชนชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะปลายปีนี้นะคะก็จะมีงานใหญ่ๆอย่างเช่นงานสานสัมพันธ์สองแผ่นดินก็ยังมีอยู่นะคะสองร้อยคูหานะคะรู้สึกจะมีอีกสามงานนะคะซึ่งซึ่งซึ่งจะมีประมาณเป็นโดมแอร์นะคะ
ครับผม อือฮึ อือฮึ ครับผม
ก็พาณิชย์ก็จะเตรียมเริ่ม ดำเนินการทางด้านจัดซื้อจัดจ้างนะคะแล้วก็จัดงานน่าจะประมาณหลังเมษาไปแล้วนะคะน่าจะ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 ได้จัดงานแล้วก็เตรียมแผนงานในเรื่องของการจัดงานค่ะ
อือฮึ อือฮึอือฮึ ไอเดียดีๆอย่างเนี้ยหัวหน้าอย่าคิดว่าเขามาแล้วจะไม่ได้รับความสุขเนาะ
ค่ะ
หนึ่งได้รับความสุขสองพี่น้อง ของจังหวัดสุรินทร์ก็จะได้นำสินค้ามาขายกันสองพี่น้องสุรินทร์เบสของเราก็จะได้มีพลัง
ใช่ มีรายได้ด้วย
อย่างมีรายได้พวกน้องๆที่เราไปอบรมมา
ค่ะ
เขาก็มีกำลังใจว่าอุ๊ยหัวหน้าพาณิชย์จังหวัดมีไอเดียดีมากที่จะให้เขานำสินค้ามาวางขายกัน ครับพี่น้องได้มาพบปะกัน
ค่ะ
และจะมีความสุข
ค่ะ
ครับเพราะว่า โครงการดีๆอย่างนี้เราก็ไม่ค่อยจะมีมีในสุรินทร์เท่าไหร่
ค่ะ
ตั้งแต่หัวหน้าพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์คนเก่งของเรามาเนี่ย ก็ทำให้สุรินทร์เราก้าวหน้าไปไกลมากพร้อมทำงานควบคู่กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านพิจิตรบุญทันท่านก็สายมูท่านก่อนเกษียณก็พยายามทำนู่นทำนี่เพื่อจะเป็นอนุสรณ์
ท่าน ขยันมากขยันมาก
ให้พี่น้องสุรินทร์เห็นว่าท่านเป็นคนที่ อ่าอะไรทุ่มเทให้สุรินทร์ทั้งหมดก่อนจะ
ทุ่มเท ค่ะ
เกษียณอายุราชการ
ค่ะ
ครับเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีหัวหน้า มีอะไรกิจกรรม งานขึ้นเขาสวาย
ค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ผ่านเพจคนสุรินทร์ทำดีได้เลยครับหัวหน้า
ขึ้นเขาสวายเจ็ดถึงเก้านะคะก็มีกิจกรรมตั้งแต่รู้สึกวันที่เจ็ดนะคะก็จะมีเขาเรียกสาบานเขาเรียกสัญญาลักษณ์เขาสวายนะคะแล้วก็สมโภช
อือฮึ อืม อือฮึ
พระพุทธรูปนะคะซึ่งอยู่บนเขาสวายนะคะวันที่เจ็ดวันที่แปดก็จะมีวิ่งขึ้นเขาสวายนะคะแล้วก็มีกิจกรรมทางฝั่งทางหมู่บ้านทางเขาสวายนะคะแล้ววันที่เก้าวันที่เก้าเองก็จะมีกิจกรรม
อือฮึ อ่า
ต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการบวงสรวงเขาสวายนะคะก็เจ็ด แปด เก้านะคะเป็น part แรกนะคะแล้วก็มีสินค้ามูเตลูอย่างที่บอกนะคะสินค้าโอท็อปขายบริเวณที่ ด้านล่างของเขาสวายนะคะแล้วก็ต่อเนื่องก็คือเจ็ด แปด เก้าเสร็จก็ต่อเนื่องสิบสามถึงสิบห้าก็เป็นงานสงกรานต์
อืมต่อยอดเลย
นะคะ ต่อยอดเลยค่ะ
ได้เที่ยวได้เที่ยวแบบ
ค่ะ ได้เที่ยว
ได้พักนิดหน่อยก็ต่อเลยอีกอีก
ได้ ได้เที่ยวแล้วได้ซื้อของด้วยนะคะก็คือท่านผู้ว่าเองก็หวังว่าคนที่มาเที่ยวชมนะคะเที่ยวกินเที่ยวอยู่ในจังหวัดสุรินทร์อาจจะเป็นคนต่างจังหวัดนะคะมันเขาก็จะมากระตุ้นมาพักที่บ้านเรานะคะมากินที่บ้านเรานะคะมาซื้อของที่บ้านเราก็คือเป็นการกระตุ้นรายได้นะคะกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดสุรินทร์เพิ่มรายได้ให้กับคนจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะ
ได้ซื้อของครับ อือฮึ ครับ ครับผม
อันนี้ขอฝากแล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะเจ็ด แปด เก้านะคะที่เขาที่เขาสวายนะคะแล้วก็สิบสามถึงสิบห้านะคะที่
เจ็ดแปดเก้า ครับ ต่อต่อยอด
อ่าใช่ที่ที่บริเวณ ถนนทางสวนใหม่นะคะหรือสวนเฉลิมพระเกียรตินะคะเขาจะปิดเส้นถนนเลยนะคะ
สวนใหม่ เฉลิมพระเกียรติ เขาเรียกสวนแปดสิบพรรษา
พรรษาอ่าอ่าโอ้
ครับของอบจสุรินทร์
ค่ะค่ะ
โดยมีท่านนายกพรชัยมุ่งเจริญพร
ท่านนายกก็ร่วมด้วยนะคะงานนั้นงานใหญ่มากนะคะทุกหน่วยงาน
ครับผม ครับเพราะเขาเป็นเจ้าของพื้นที่ <laughs> เขาก็ต้องมีส่วนร่วม
<laughs> ก็ ก็ต้องขอบคุณท่านนายกนะคะท่านนายกพรชัยนะคะก็
ครับ ฮะท่านนายกพรชัยมุ่งเจริญพรท่านเป็นนายกอบจ
ให้ให้ความ
พื้นที่อนุเคราะห์สถานที่
อนุเคราะห์นะคะแล้วก็ เอ็นดูพาณิชย์มาโดยตลอดนะคะแม้กระทั่งเรื่องของการจัดธงฟ้าที่ผ่านมาที่ท่าน
ฮะ ครับผม
รองนายกมานะคะท่านภูมิธรรมมาที่ที่สวนใหม่นะคะท่านก็อนุเคราะห์พื้นที่ให้จัดงานธงฟ้านะคะ
ครับครับ อืม ครับ ครับผม
แล้วก็อาจจะไม่เป็นแอร์เนาะแต่ว่าก็คือชาวบ้านก็ได้ประโยชน์ในเรื่องของการซื้อสินค้า
ครับ ได้ประโยชน์ครับครับได้มาช็อป
ราคาประหยัด ราคาถูกนะไข่ไก่ถูกนะคะน้ำตาลถูกอันนี้ก็ประชาชนก็ได้ประโยชน์
ครับผมครับผม อือฮึ อ่าในวันนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีเราก็ได้มาสัมภาษณ์ท่านหัวหน้าพาณิชย์จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องอย่าลืมติดตามเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีนะฮะพี่น้องพิมพ์เข้าไปคนสุรินทร์ทำดีใน YouTube และ Facebook เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีกิจกรรมดีๆของท่านหัวหน้าพาณิชย์จังหวัดเราทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีจะนำ ไปเสนอให้พี่น้องทั่วโลกได้ติดตามและได้ดูกิจกรรมดีๆของท่านพาณิชย์จังหวัดแล้วก็อย่าลืมฝากนะครับสุรินทร์เบสของเรานะสินค้ามีหลายหลายพันรายการครับเดี๋ยวโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครั
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ